ผื่นฮังกล้า เรื่องเล่าจากทุ่งนาที่แม่เตือน เคยไหมวิ่งเล่นในทุ่งนาตามแม่ไปดำนาแล้วโดนแม่ดุเรื่องฮังกล้านั่น และวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผื่นคันที่คนโบราณเรียกกันว่าฮังกล้า ที่ทำให้เด็กน้อยอยากซนต้องเข็ด ฮังกล้าคือผื่นคันที่เกิดจากการสัมผัสกับต้นกล้าข้าว หรือพืชบางชนิด ในนาข้าวทำให้เกิดอาการคันแดงเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นตามผิวหนังเด็กๆที่ชอบวิ่งเล่นในนาจึงมักโดนแม่เตือนอยู่เสมอ ถึงแม้จะไม่ร้ายแรงแต่ผื่นฮังกล้าก็ทำให้คันยุบยิบกวนใจแถมถ้าเกามากๆอาจทำให้ผิวหนังอักเสบและติดเชื้อได้ ดังนั้นการป้องกันไว้ก่อนจึงดีที่สุด หลีกเลี่ยงการสัมผัสต้นกล้าข้าวโดยตรงสวมเสื้อผ้าแขนยาวขายาวเมื่อต้องลงไปในนา และถ้าเกิดผื่นคันแล้วให้ล้างด้วยน้ำสะอาดฟอกสบู่และทาด้วยยาแก้แพ้หรือปรึกษาเภสัชกร อย่าปล่อยให้ฮังกล้ามาทำลายความสุขในการใช้ชีวิตกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ฮังกล้าของคุณกันได้เลยแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับสาระดีๆแบบนี้อีก